คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมมีเรื่องสงสัยครับ มีคนบอกว่าถ้าเราแต่งตัวเป็นนูบเนี่ยเราเนี่ยมักจะโดนดูถูกจากผู้เล่นคนอื่นนะครับและเราเนี่ยจะเป็นเป้าในการโจมตีง่ายมากครับแตกต่างจากคนที่แต่งตัวแรๆนะฮะแต่งตัวเติมๆนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพิสูจน์กันครับด้วยการแต่งตัวเป็นนูบครับแล้วไปยืนอยู่ที่เกาะลิงครับดูซิว่าไอ้พวกแบบเวลน้อยตาสีตาสาที่ไม่รู้เลเวลจริงๆของเราเนี่ยมันจะ ปฏิบัติกับเราแบบไหนนะครับมาตอนนี้ผมเป็น noob แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเก็บดาบยูรุด้วยอ่าเก็บเอาเอา ต้องเข้าตรง item สิเก็บดาบโยรุอ่าเก็บหมวกด้วยหมวกแอดมินไม่ใช่สิหมวกนักบินนะฮะ อ่ะ ไหนไปดูซิ เราจะโดน เขาทำอะไรอ่ะ อ่ะตอนนี้ผมเป็น noob นะครับผมเป็น noob และมีเผ่าปลา v4 วิ่งมา และเผ่าปลา v4 จะทำอย่างไรกับผม ไอ้เหี้ยเห็นชื่อแล้วเห็นค่าหัวกูแล้วแน่เลยเนี่ยโถ่เอ้ย มันต้องหลอกพวกเวลต่ำว่ะ เนี่ยผมว่าไม่ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับเอ่อ ไม่เกี่ยวกับว่าแต่งตัวอะไรอ่ะ <laughs> ผมว่าขึ้นอยู่กับสันดานคนมากกว่าถ้ามันจะตีนะครับ โอ้ยรำคาญเว้ย อยู่ไหน อยู่ในใจเสมอจ้า ฉันน่ะอยู่ในใจเธอเสมอนะ เอา เอาอะไรจ๊ะหืมเอาอะไร ก็ฉันอยู่กับเธอตลอดเวลาแหละใครก็ไม่รู้เนี่ยอืม ตัวเองเหรอ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเองตัวเองเหรอคืออะไร ใช่เขาเอง <laughs> ไม่รู้จักกันมาก่อนไม่รู้จักกันมาก่อนเลยอะไรเนี่ย ตัวเองยังไม่นอนอีกเหรอ อืม พาเราสามหน่อยอะไรคือพาเราสามหน่อย ฟาร์มเหรอ มามาเดี๋ยวพาฟาร์ม เมียใครก็ไม่รู้ฮะนี่เขานี่ผมจะโดนหาว่าแย่งแฟนชาวบ้านปะเนี่ย มามาปะปะปะที่รักเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ เดี๋ยวพาเขาเวลเขาเวลเท่าไหร่เขาเวลอ่าร้อยยี่สิบเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผลเลิฟ คิดถึงตัวเอง ใครครับเนี่ยอันนี้ใครเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตี้ตี้ก่อนตี้ก่อนตี้ก่อนอ๋อผมอยู่ฝั่งนี้ผมตี้เขาไม่ได้วะ เอ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะเขาเวลร้อยยี่สิบนะครับผมจะพาเขาจะ เวลร้อยยี่สิบมันต้องเวลก่อนไหนต่อวะก่อนนี้ปะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะฮะ ไม่รู้เรื่อง ผมไม่รู้เรื่อง <laughs> คือแบบเขาถามหาว่าตัวเองอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็แค่พิมพ์ไปว่าเออว่าไงจะที่รักอะไรอย่างเงี้ย อืมตรงนี้เปล่าวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะที่รักของใครก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเขาตีช่วยนะจ๊ะ แป๊บนึง เดี๋ยวเราตีช่วยเธอเอง อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ มามาเดี๋ยวเขาตีช่วยตัวตัวอ๋อตัว ว่าไงครับว่าไงหอบหืม ไอ้โคตรแหล่เลยว่ะ <laughs> ใครก็ไม่รู้ผมไม่รู้ <laughs> อยากได้ผลถาวรอ่ะตัวเอง กูว่ามึงรู้จักกูละ มึงรู้จักกูแน่ มึงรู้จักกู ผลอะไรจ๊ะ อยากได้ผลอะไร บอกมาเลย อันแน่จะหลอกเอาผลถาวรกูนี่ แหมจะหลอก <laughs> แผนสูง แมกมา อืมอยากได้ผลแมกมาเหรอ ไปละ ไอ้นี่มันแผนสูงนะผู้ชมมันแผนสูงกูไปแล้ว กูไปแล้ว เราเลิกกันเราเลิกกันที่รักเราเลิกกันนะ ผมก็นึกว่าแบบเขาคิดว่าผมเป็นแฟนเขาจริงๆนะตอนแรกอ่ะ เออ ตัวเองไปไหนด้วยนะ เราเลิกกันเถอะ เราคงไปกันไม่ได้ ไอ้น้ำเน่าชิบหาย เราคงไปกันไม่ได้อ่ะอืม คือแบบ จู่ๆมาขอผลถาวรเงี้ยผมรู้ชัวร์ มึงรู้จักกู เออ อ่าท่านผู้ชมครับตอนนี้กล้องดับนะฮะกล้องมันดับไปแล้วนะขอโทษด้วยนะครับพอดีผม ผม ผมลืมชาร์จแบตกล้องนะฮะ ไม่ เราเลิกกันแล้วเราเลิกกันแล้วเธอจะมาขออะไรฉันอีก เออ เราเลิกกันแล้วนะ ไปเถอะเธอดีเกินไปไปไหนก็ไปไป <laughs> ไปไหนก็ไปไปไปไหนก็ไป อวดอะไรเนี่ยอวดอะไรเนี่ยอวดอะไรเนี่ยอวดอะไร นี่ผมเนี่ยสายฟ้าครับพี่ผมมาสายฟ้า ลาก่อนนะที่รักนะลาก่อนนะเออร้องไห้ไปนู่นละ อะไรของมึงโอเคท่านผู้ชมครับคลิปนี้จี้มากอ่ะ <laughs> จี้มาก ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ